ถ้าสูอยากสิซื้อของแพงบ่ต้องเลือกพ่อตู้ตุ๋ย ถ้าสูอยากจ่ายค่าไฟแพงบ่ต้องเลือกพ่อตู้ตุ๋ย ถ้าสูอยากซื้อก๊าซแพงบ่ต้องเลือกพ่อตู้ตุ๋ย สูอยากซื้อน้ำมันแพง น้ำมันขึ้นน้ำมันลง ขึ้นลงขึ้นลงทุกมื้อ บ่ต้องเลือกพ่อตู้ตุ๋ย แต่ถ้าอยากจะเลือกพ่อตู้ตุ๋ย สูสิได้อีหยัง สูสิได้ค่าไฟที่มันลดลงแน่นอน พ่อตู้ตุ๋ยให้ประเทศชาติประหยัดไป 270,000 กว่าล้าน ตอนที่เพิ่นดำรงตำแหน่งกระทรวงพลังงาน เพิ่นกำลังสิเฮ็ดอีก ตอนนี้ 3.94 ตอนที่เพิ่นเฮ็ด ถ้าเพิ่นยังอยู่เนี่ย มัน 3.5 มัน 3.0 มัน 2 จุดกว่าไป มันสิต้องลงมากกว่านี้ พ่อตู้ตุ๋ยเพิ่นบ่ยอม มันต้องลงมากกว่านี้ น้ำมัน น้ำหมอกน้ำมันต้นทุนเนี่ย คือต้องไปอิงสิงคโปร์ คือต้องไปอิงต่างประเทศ คือต้องไปอิงเขา น้ำมันขึ้นขึ้นลงลง จักอีหยังบ่รู้ เป็นไบโพล่าบ่น้ำมันนี่เหรอสู ขึ้นขึ้นลงลง ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย ประชาชนควรจะได้รับต้นทุนที่มันถูกต้องจากรัฐบาล ประชาชนสิได้คำนวณต้นทุนในชีวิตถูกว่าน้ำมันมันราคาเท่าใด อันนี้อีหยังเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลง เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลง น้ำมันบ่ สูเล่นป๊อกเด้งกันหรือเปล่า น้ำมันมันคือมาเด้งไปเด้งมา เด้งไปเด้งมาแท้ น้ำมันมันควรจะเสถียร มันควรจะตรึงราคาให้มันได้ ค่าแก๊สคือกัน แก๊สนี่ เอาขึ้นมานี่ มันมีเรื่องหนึ่งเด้ที่พี่ตุ๋ยเล่าให้ผมฟังนี่ แก๊สที่เอาขึ้นมานี่ส่งให้เขาบ่ทัน ถืกค่าปรับ แม่นบ่ แทนที่ว่าถืกค่าปรับเนี่ย ไอ้คนที่ส่งแก๊สเนี่ยนะฮะ ที่เอาขึ้นมาเนี่ย ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย แทนที่มันสิลดราคาลงเด้ ตัวเลขที่เอาไปคำนวณเป็นต้นทุนของไฟเนี่ย ก็ยังใช้ตัวเลขเดิมอยู่ เขาส่งของบ่ทัน เขาจะต้องถูกค่าปรับ มันจะต้องลดลง แม่นบ่ แต่นี่ส่งบ่ทัน แต่ใช้ตัวเลขเดิมจ้า ใช้ตัวเลขเดิมจ้า ใช้ตัวเลขเดิม ประชาชนบ่เคยรู้อีหยังเลย ประชาชนโง่เป็นวัวเป็นควายนี่นะ บ่รู้ต้นทุนอีหยังเลย แก๊สนี่ มันเป็นต้นทุนที่นำไปสู่เรื่องของการอีหยัง พลังงาน เรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าต่างๆ นานา มันเกี่ยวกันเบิด แก๊ส น้ำมัน ไฟฟ้า มันเกี่ยวกันเบิด และพี่ตุ๋ยสิทุบต้นทุนพลังงานเบิดทุกอย่าง สิเอาบ่เอา น้ำมันเป็นไบโพล่าหรือเปล่าสู ข่อยนี่เป็นไบโพล่านะฮะ อันนี้ข่อยของแท้แน่นอน แต่ข่อยมาเห็นราคาน้ำมัน เดี๋ยวก็ขึ้น เดี๋ยวก็ลง เดี๋ยวก็ขึ้น เดี๋ยวก็ลง เด้งไปเด้งมา เด้งไปเด้งมา สูเล่นป๊อกเด้งกันดิ นะฮะ น้ำมันเนี่ย มันควรจะมีการตรึงราคา ให้ประชาชนได้รู้ว่าชีวิตกูสิต้องจ่ายเงินเท่าใด ต้นทุนพลังงาน ต้นทุนน้ำมันเท่าใด อันนี้บ่รู้จักอย่าง ประชาชนเป็นงัวเป็นควายหรือเปล่า ถูกปิดข้อมูล ถูกปิดข้อมูลเบิดทุกอย่าง มีพ่อตู้ตุ๋ยนี่แหละ เพิ่นไปเอากฎหมายมา เพิ่นไปเอากฎหมายมา ให้หม่องหนึ่งนี่เปิดต้นทุน ข่อยบ่อยากเปิดซื่อนะ ข่อยก็ย้านเขามาจัดการข่อยเนาะ เขาก็ใหญ่อยู่ พ่อตู้ตุ๋ยเนี่ยไปขุดเอากฎหมายออกมาแล้ว ให้เขาใช้คำว่าบังคับได้เด้ ให้เขาเปิดต้นทุนให้ประชาชนได้รับรู้ ก่อนที่พี่ตุ๋ยสิดำรงตำแหน่ง บ่มีผู้ใดกล้าเปิดต้นทุนพลังงานให้ประชาชนได้รับรู้ พ่อตู้ตุ๋ยผู้เดียวเท่านั้นที่กล้าที่จะเปิดสงครามกับอีหยังที่มันบ่ยุติธรรม